บาสปอป้อได้แชมป์ คู่ผสมที่ อินเดีย
ครับ
นะครับเป็นรายการ แบดมินตันโยเน็กซ์ซันไรส์อินเดียโอเพ่นนะครับเป็นทัวร์นาเมนต์ระดับ World Tour Super 750 ชิงเงินรางวัลเกือบ30 ล้านบาทนะที่กรุงนิวเดลีประเทศอินเดีย คู่ของเดชาพลพัววรานุเคราะห์นะครับบาสแล้วก็ทรัพย์สิรีแต้รัตนชัยปอป้อเนี่ยเป็นคู่มือวางอันดับ 6 ของรายการ ก็ผ่านเข้า สู่รอบชิงนะครับเจอกับคู่ปรับที่ชนะมาตลอดนะเจอกันมา2ครั้งนี่เขาก็ชนะทั้งคู่ทั้ง2 ครั้ง
คือ ใช่ คือเป็นคู่ดาวรุ่งจากจีนนะครับที่เพิ่งขึ้นมานะครับ
เจียงเจิ้งปังกับเว่ยหยาชิน
ซึ่ง ใช่นะครับคือที่ผ่านมาเขาอาจจะด้อยประสบการณ์แหละแต่ว่าตอนเนี้ยฝีมือดีขึ้นสำหรับคู่จีนคู่นี้นะครับแต่ของเรา
คู่นี้ถือว่าเป็นคู่ดาวรุ่งใช่ไหม
ใช่นะครับแต่ของเรานะก็ยังคงสยบเอาไปได้นะ
ใช่
ชนะไปได้
ก็ 21-16 21-16 2 เกมรวดเลยนะครับก็คว้าแชมป์ตั้งแต่ต้นปีเลยนะ
ครับ
ครับรายการที่ 2 เองมั้งเนี่ยนะครับก็เป็นแชมป์แรกในปีนี้รับเงินรางวัลไป 62,900 เหรียญสหรัฐนะครับประมาณ 2,264,400 บาทนะครับรองแชมป์ก็ได้ 1,70,000 บาทนะคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลนะครับ กรรมการคณะกรรมการโอลิมปิกสากลรองประธานสหพันธ์แบดมินตันโลกแล้วก็นายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับก็พูดถึงความสำเร็จของบาสกับปอป้อว่าขอแสดงความยินดีแล้วก็ ชื่นชมมากๆเลยกับคู่ผสมเดชาพลแล้วก็ทรัพย์สิรีนะที่ คว้าแชมป์โยเน็กซ์ซันไรส์อินเดียโอเพ่น 2024 ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ระดับ World Tour Super 750 ได้สำเร็จก็นับเป็นแชมป์รายการที่ 17 ของทั้งคู่
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นการประเดิมคว้าแชมป์แรกของปี 2024 คือรายการนี้ไม่ใช่รายการแรกของปี
ครับ
แต่ว่าเป็นแชมป์แรกของนักแบดไทยในปีนี้นะครับก็บาสกับปอป้อก็แสดงให้เห็นถึงประสบการณ์ในเกมที่มีอย่างมากมายนะก็ไล่ปราบดาวรุ่งฟอร์มแรงนะ อย่างยีฮองเว่ยกับ ลีเซียซินคู่มือ 12 ของโลกจากไต้หวันนะครับเจียงเจิ้งปังกับเว่ยหยาซินนี่คู่ชิงนี่แหละนะครับจากจีนที่สำคัญในรอบก่อนรองชนะเลิศก็ยังเอาชนะยูตะวาตานาเบะกับอาริสะฮิกาชิโนะคู่มือ
ใช่
2 ของโลกจากญี่ปุ่นอีกนะครับซึ่งคู่นี้เขาเป็นเจ้าของแชมป์มาเลเซียโอเพ่น World Tour Super 1000 สดๆร้อนๆอ่ะอาทิตย์ก่อนอ่ะใช่ไหมอีกปัจจัยหนึ่งก็ต้อง ชื่นชมทางโค้ชนะโค้ชโอมเทศนาพันธ์วิศวาสนะครับวางแผนแล้วก็แก้เกมการเล่นให้บาสกับปอป้อได้อย่างยอดเยี่ยมเลย
ครับ
ก็ การรักษามาตรฐานฟอร์มการเล่นแบบนี้ของบาสกับปอป้อก็เชื่อมั่นว่าทั้งสองคนก็จะเป็นกำลังสำคัญของทีมแบดมินตันทีมชาติไทยในโอลิมปิกเกมส์ที่ฝรั่งเศสนะครับ
ครับ
2024 นะครับ
อืม
สิ่งที่ตามมาก็คือนี่คือแชมป์ที่ทำให้เราเนี่ยต่อจิ๊กซอว์ครบ ทั้ง 5 ประเภทในรายการนี้
ใช่
เนี่ยครับเราเคยได้แชมป์รายการนี้4 ประเภทชายเดี่ยวหญิงเดี่ยวชายคู่หญิงคู่คู่ผสมยังไม่มาสักที ครั้งแรกสุดเลยก็คือปี 2008 นะครับบุญศักดิ์พลสนะ
ครับ
ชายเดี่ยว
อืม
นะแล้วก็ถัดมาคือปี 2011 หญิงเดี่ยวพรทิพย์บุรณประเสริฐสุขนะครับถัดมาคือชายคู่มณีพงศ์กับบดินทร์นะฮะมณีพงศ์จงจิตกับบดินทร์อิสระเนี่ย
อืม
แล้วก็หญิงคู่มาเก็บในปี 2022 เมื่อ 2 ปีที่แล้วนันทการกับเบญญาภาเอี่ยมสะอาดแล้วก็เนี่ยมาคู่ผสมมาเก็บในปีนี้คือเดชาพลกับทรัพย์ศิรีนะครับประเภทชายเดี่ยวยังมีกุลวุฒิวิทิตสารได้ในปีที่แล้ว
อืม
แล้วก็หญิงเดี่ยวยังมี รัชนกอินทนนท์นะครับ3ปีเลย 2013 2016 2019 แล้วก็บุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์ในปี 2022 อีกนะครับเพราะฉะนั้นได้ครบละ
มันก็น่าแปลกนะคู่ผสมของเราเมื่อก่อนนะก็มีคู่เก่งอย่างสุดเขตประภากมล กับสลาลีทุ่งทองคำ นะครับแต่ว่าเหมือนไม่ถูกโฉลกกับรายการที่อินเดียนะครับจน
สุดเขตสลาลี ไม่ได้สักที
กระทั่งบาสกับปอป้อมาปลดล็อกคู่ผสมให้กับเราได้เมื่อวานนี้
นะ
นะครับ
ก็ได้ครบแล้วนะครับนับจากวันแรกที่ได้มัน16 ปี
ใช่
นะชายเดี่ยวนะ พี่แมนนะครับได้ไปเอาละในสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับนักแบดมินตันไทยก็จะมีโปรแกรมลงแข่งขันต่อเลยนะครับในศึกไดฮัตสึอินโดนีเซียมาสเตอร์ 2024 นะครับเป็นทัวร์นาเมนต์ระดับ World Tour Super 500 นะครับก็ 23-28 มกราคมนี้ที่อิสโตลาเสนายันในกรุงจาการ์ตาอินโดนีเซียนะครับส่วนบาสกับปอป้อเนี่ยจะกลับมาลงเล่นอีกครั้งในรายการ Princess สิริวัณณวรี Thailand Master 2024 นะครับชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน ราชกัญญานะครับก็เป็นทัวร์นาเมนต์ระดับซูเปอร์
นะครับ
300 30 มกราคมถึง 4 กุมภาพันธ์ที่นิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาตินะครับ
ใช่นะครับ นะบาสกับป้อก็จะพักนะฮะในสัปดาห์นี้จริงๆเนี่ยอินโดนีเซียมาสเตอร์ก็จะเริ่มในวันพรุ่งนี้แล้วล่ะนะครับไฮไลท์ที่น่าสนใจคือการเจอกันของ2นักกีฬาไทยด้วยกันเองในประเภทหญิงเดี่ยวน้องหมิวพรปวีช่อชูวงศ์กับน้องครีบุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์
พักอินโดนีเซีย อ้าว แล้วไปทำมีท่าไหนต้องมาเจอกันเอง
ก็จับฉลากเจอกันเอง
เอา
<laughs> นะ
ก็อย่างน้อยก็การันตีว่ามีคนเข้ารอบแน่ๆ1 คน
ใช่ นะครับแต่ว่ามันก็มีในส่วนของการแย่งพื้นที่ไปโอลิมปิกเกมเข้ามาเกี่ยวข้องในไง
นะครับ โอ้มีผลด้วยนี่นา
ถ้าใครยังจำกันได้เนี่ยสองคนนี้แย่งพื้นที่ไปโอลิมปิกเกมกันเมื่อครั้งก่อนนะสุดท้ายนะฮะเป็นน้องครีมที่ได้ไปเนื่องจากว่าชนะน้องหมิวในรอบชิงในรายการออกเลอองที่ฝรั่งเศส
โอ้โห
<laughs> นะคือมันพลิกเลยนะทำให้น้องครีมเนี่ยได้ตั๋วอันล้ำค่าไปโอลิมปิกเกมที่โตเกียวนะครับตอนนี้นะสถานการณ์มันแทบจะใกล้เคียงกับ้เมื่อ
ได้ไป แหมก็ คลายๆจะเป็นเหมือน
4 ปีก่อน
ก็เดี๋ยวรู้ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงนะก็เส้นทางของนักกีฬาเลยนะตัวแทนของทีมชาติมันก็มีโควต้า
ใช่ คือนอกคอร์ตเขาเป็นเพื่อนกันนั่นแหละเป็นพี่เป็นน้องกันนั่นแหละแต่ว่าด้วยเงื่อนไขหลายๆอย่างมันทำให้ต้
ก็ต้องเป็นคู่แข่งกันในสนาม
องแข่งกันใช่ยิ่งเป็นกีฬาอาชีพด้วย
ใช่ใช่นะ
นะฮะ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา